อุ้ยมี3ซองเลย เดี๋ยวนะ จ๊ะเอ๋ ร่วงไป1ครับ ร่วงไป2ร่วงไป3ตัวหนึ่งมาแล้ว ปาดเป้า โอเค ปึ๊บ โอเค ทำอะไรอยู่ เหมือนเป็น2สาวเมื่อกี้เลย ขอซ้ำก่อนแล้วกันนะ จ๊ะเอ๋โอเค อุ้ยโอ้โหเกือบดาว โอเค มันเขาที่ยังไม่เห็นผมนะ ดาวหนึ่ง หายแล้ว อุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DETBUU กันด้วยนะครับทุกคนก็ก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการเล่นตรีมสีทอง ตรีมสีทองที่เราจะเล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดไวท์ก็อดแล้วก็ซองทะเลทรายแล้วก็โอเลออนสีทองนะครับผมนะโดยการที่เราจะไปเล่นในวันนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นในโหมด1:4หลายๆคนเนี่ยก็ขอเข้ามาคือผมเนี่ยก็เล่นกากผมก็เลยแบบไม่ได้ค่อยได้กด 1-4 ส่วนมากก็จะไปเล่นแบบสุ่มทงสุ่มทีมอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็อาจจะเปิดให้คนดูเข้ามาเล่นนะครับนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าในโหมด 1-4 ใน rank Grandmaster เนี่ยเราจะยังไหวหรือเปล่านะครับส่งท้ายลูกซองควงทะเลทรายนะนี่ เหลือ 20 ชั่วโมงสุดท้ายเฮ้ย เดี๋ยวไงเนี่ยเราไปรับชมคลิปกันเลยครับก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ Let's go มีคนมาลงกับเรา4คนนะไม่รู้ว่า1ตี้หรือเปล่า เขาเป็นตี้เดียวกันหรือเปล่านะถ้าเขาเป็นตี้เดียวกันนี่ซวยเลยเฮ้ย ได้ซองควงพอดีเลย ถือว่าได้จับเลยนะครับผม ซองควง XM8 เลยแล้วกัน อุ้ยมี3ซองเลย เดี๋ยวนะ จ๊ะเอ๋ ร่วงไป1ครับ ร่วงไป2ร่วงไป3ตัวหนึ่งมาแล้ว ปาดเป้า โอเค ปึ๊บ โอเค ถือว่าเก็บ4นะผมนะเฮ้ย ไหวเฉยโอ้โหผมถือว่าเขาประมาทนะช็อตนี้เขาเข้ามาโดนผมคนละ2เม็ด2เม็ด2เม็ดนะครับทุกคน ไม่คิดว่าจะไหวแต่ก็ไหวเฉยนะซองควงก็ถือว่าโอเคนะในช่วงต้นเกมที่เราได้มาเนาะ อันนี้ผมเรียกว่าฟุกได้ไหมหรือว่าฝีมือก็ไม่รู้นะเพราะว่ามัน อยู่ในความประมาทของศัตรูด้วยนะครับทุกคนยากนะที่จะเก็บ4ในช่วงต้นเกมอย่างนี้ถ้าแบบศัตรูไม่ประมาทนะครับถ้าแบบเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ย ตายได้เลยนะครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ค่อยพูดเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะแบบว่าพูดเยอะแค่แบบช่วงตอนว่างนะครับทุกคนเพราะว่า1เลยเนี่ยผมกด 1-4 มานะครับผมใน rank Grandmaster เนาะ อาจจะต้องเล่นแบบว่ามีสมาธินิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ใช่ ช่วงต้นเกมเราก็จะ ฟาร์มไปก่อนนะปกติเนี่ยผมก็จะเป็นการตัดคลิปวิดีโอมาจากไลฟ์สดเนาะ อาจจะแบบว่ามี donate มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรามา เล่นแบบ อัดคลิปแยกเนี่ยมันก็เหงาๆนะมันดูหวิวๆนะครับทุกคนเพราะว่าแบบ ไม่มีเสียง Siri ไม่มีเสียงโดมันก็อาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับทุกคน คลิปเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ แต่ว่าก็จะพยายามเล่นให้มันได้คิวเยอะที่สุดแล้วกันนะครับผม เพิ่งอาบน้ำมาด้วย น่าจะไหวอยู่มั้งสดชื่น
ไปที่คลังแสง
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะทุกคนอาจจะแบบพูดไปเรื่อยนะครับทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้อยู่คนเดียวอ่ะ อาจจะพูดไปเรื่อยนะไม่รู้ว่าคนดูเนี่ยชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับการเล่น 1-4 เนาะแต่ว่าถ้าเล่น 1-4 ปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะพูดไปเรื่อยพูดไปคนเดียวนะครับผมอาจจะแบบ งงๆกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นคนเดียวนะ คือ 4-1 เนี่ยผมไม่เล่นเลย ใช่ ผมไม่เล่นเลยผมจะไปเล่นการสุ่มทีมสุ่มแชทโลกหรืออาจจะเล่นกับคน donate อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเล่น 1-4 เนี่ยมันก็จะต้องรัดกุมนิดนึงเนาะถ้าแบบเราเดินมั่วๆซั่วๆก็อาจจะร่วงได้อย่างตอนเนี้ยถ้าผมเดินเดินไปแล้วผมโดนเปิดเนี่ยก็อาจจะร่วงได้เลยนะคนดูก็อาจจะไม่ได้เห็นคลิปนี้ แล้วถ้าคนดูเห็นคลิปนี้ก็อาจจะไม่ร่วงนะครับผมข้างหน้าเรามีคนชุบวงนะเดี๋ยวผมจะขอตั้งใจเล่นก่อนนะทุกคนขออนุญาตเม้มก่อนนะ ข้างหน้ามีคนชุบอยู่ ฟึบ ฟึบ โอเค ถือว่าสวยเลยครับ ศัตรูน่าจะเล็งอยู่ข้างบนนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ผมคิดว่า เขาน่าจะบวกกันอยู่กับ ตรงบนเคนเนาะ แต่ว่าเรา โนสนโนแคร์เราถอยก่อนนะ ว่าเรายิงเขาหมดตี้แล้วถ้าเราอยู่ก็ <laughs> น่าจะเป็นเหยื่อคนต่อไปของตี้ข้างบนนะ ก็จะพยายามไล่ขอบไปก่อนแล้วกันเนาะ ไล่ดูดาบราชงราชันอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดาบราชันตรงนี้หน่อยแล้วกันเนาะ มีหรือเปล่าเฮ้ยมีคนลอยมาด้วย โอเค
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
นี่ไงดาบราชันสวยเลยเฮ้ย อุ้ยโดนใบ เหลี่ยมซ้ายได้ไหม โอเค ถือว่าแจ่มแมวครับ น่าจะเป็นสองสาวเนาะ มาอยู่ด้วยกัน
Rampage.
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ คนสวยจะมาหล่อยพี่อย่างนี้ก็ ยากนิดนึงนะครับน้องสาว คนหนึ่งก็เพิ่งลงใหม่นะถือว่าจ้าเอ๋เบบี้กันพอดีนะทุกคน ก็เก็บไป2คิวแบบหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวขอยิงเอาเห็ดหน่อยแล้วกันนะ เมื่อกี้โดนใบไปปุ๊บโอเลออนเราเห็ดหายไป100นะครับ skill โอเลออนเนี่ยถ้าผมเล่นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมั่นใจสุดแล้วนะถ้าเป็นการเล่น ที่แบบ solo play นะครับ คือถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจที่สุดละ และใครเนี่ยอยากให้ผมสอนไหมเทคนิคการเล่น skill โอเลออนผมคิดว่าผมน่าจะเป็นแบบ the best of the best นะ Thailand อะโอเลออนอะ ถ้าคนดูคิดว่าแบบคนไหนโหดๆเนี่ย คอมเมนต์มาได้นะผมจะได้แบบไปก๊อปอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือผมก็คิดว่าผมน่าจะโหดสุดแล้ว ไม่น่าจะมีใครหรอกอีกคนนึงก็น่าจะเป็นเพื่อนผมนะสมิงซีฟู้ดแต่ว่าช่วงนี้เขาเป็นนักแข่งไง นักแข่งเขาก็จะไม่ค่อยได้เล่นโอเลออนหรอก ใช่ เฮ้ยข้างหน้ามีคน เงียบก่อน เฮ้ย เขาเห็นเราหรือเปล่าวะ ผมตั้งไอ้วอลไปแล้วด้วยดิ ถ้าเขาไม่เห็นเราแล้วเขาเห็นทีหลังอะไรเงี้ยเขาอาจจะดันไปไอ้วอลเราแล้วเราอาจจะยิงฟรีได้นะ ถ้าหมายถึงเฮ้ยเขาโดดไปแล้ว คนนี้ล่ะทำอะไรอยู่ นี่เหมือนเป็นสองสาวเมื่อกี้เลย ขอซ้ำก่อนแล้วกันนะ
Killing spree.
<laughs> คนนี้โดนอีกแล้ว คนนี้โดนเรา3ทีแล้วนะใช่ปะหรือ2ไม่แน่ใจ เขาหลบอยู่หลังนะ อุ๊ยมีคนโดดมาจากสภาด้วย โอเค อุ๊ยโอ้โหเกือบดาว ล่อหน่อยแล้วกันเผื่อเขาหิว หิวเปล่า หิวไหม โอเค เหมือนเขาจะยังไม่เห็นผมนะ
Spree.
ผมยิงฟรีเลยครับตอนนี้ได้มาแล้ว10 elim ถือว่า ค่อนข้างเปิดมาได้สวยเนาะสำหรับเกมนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของหน่อยแล้วกันนะ ที่นี้ผมคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะหวั่นไหวทางจิตใจนะ มีคนเปิดอันนี้ใส่ผมด้วย
ฉันสร้างเรดาร์ซูเปอร์แล้ว
ผมขอเปิดเรดาร์แล้วกัน โอ้ เขาลงบนเขาหรือเปล่า อาจจะใช่นะ คือเมื่อกี้เนี่ยเราโดน skill สีม่วงๆนะเวลาเขาเกิดใหม่แล้วเขาลอยมาเนี่ย skill สีม่วงเขาจะทำงานนะครับพอทำงานปุ๊บเราก็จะรู้นะ ว่าเขาก็จะอยู่ใกล้ๆเรา ไหนอะอยู่ไหนอะ ไปแล้วเหรอ โอเคนู่นเข้าไปนู่นแล้ว เราก็ตามเลยครับ น่าจะเป็นตัวลงใหม่นะถ้าเขามีของเขาน่าจะไม่หนีเราหรอก ถ้าตามสัญชาตญาณการเล่นนะ มันจะโดดไปแล้วด้วย โอเคไม่เป็นไร โดดก็ถือว่า ปล่อยเข้าไปแล้วกันผมก็ไม่อยากจะตามเยอะนะบางทีแบบตามไปอาจจะแบบเจอตี้เขาไงตอนนี้ก็34คนเลยโอ้โหเยอะมากเลยนะ เยอะมากเยอะมากเยอะมาก เดี๋ยวไปเปิดคลังก่อนแล้วกัน เกาะสี่เกาะสี่ เกาะสี่ที่ฉันรัก ฉันจะไปหานายหน่อยนะ อุ้ยมีชิปเกาะด้วย โอเคเลย <coughs> หา ชิปไอวอลก่อน ไอวอลเนี่ยปกติมันจะมี10ลูกนะแต่ถ้าเราใส่ชิปไปเนี่ยมันก็จะเป็น14ลูกนะครับทุกคน ใช่บางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะถ้าเป็นมือใหม่ก็สามารถไปใช้ได้นะทุกคน ชิปไอวอลเนาะจะประมาณ300เหรียญนะครับ300เหรียญ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
แถวนี้อย่าเพิ่งมีใครมายิงตอนเปิดคลังแล้วกัน เปิด กระแสเรดาร์ไปน่าจะโล่งแล้วไป เราเข้าวงกันดีกว่า เฮ้ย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 มีคนมีคนมีคน โอเคได้หนึ่ง เหมือนจะมากับแฟนหรือเปล่า จ๊ะเอ๋ คนสวยจ๊ะ โอเค เหมือนจะขอของแฟนหน้าตู้นะ ถือว่าเราโชคดีนะเนี่ย มาเจอคู่บ่าวสาวกำลังแบบ ปันของให้กันนะ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากยูฟรี คน30คนเหรอ ผมคิดว่าผมไหลขวาน่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเข้าลงกันเนี่ยมันก็อาจจะกลางเกินไป แต่ถ้ามาขวาเนี่ยคนอาจจะเยอะ อุ๊ย อุ๊ยเหมือนเขาจะตามมาแก้แค้นเราเปล่า อุ๊ยเขาลงด้วย มีสองอย่าง ไม่ตัวเสร็จก็มาแก้แค้น เฮ้ยขวามี ขวาวัดเปล่า ขวาไม่เห็นเราเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยเขาไปชุบวง เขาไปชุบวงเฮ้ยข้างหน้ามีคนด้วย หน้าจอดับอีกแล้ว ทำไมอัดคลิปเฉยๆแล้วหน้าจอดับ ดูจะได้ดูคลิปปะเนี่ย เอ้ยข้างหน้ามีคนครับ เหมือนจะ2คนไหม เฮ้ยหล่น เฮ้ย3ตัวชิบหายแล้ว ผมว่าอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้ว ดาวหนึ่ง หายแล้ว อุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย เขาลงไปชุบกัน ส่วนผมก็ต้องถอยแล้ว เฮ้ยติด เขาก็โลกผมก็ลน ไอ้เชี่ย อุ้ยเจ็บมาก อุ้ยวงเล็กวงเล็กวงเล็ก เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน โอ้โหชิบหายแล้ว เชี่ยเอ้ยผมรอดปะวะ รอดเหรอมั้ง ผมว่าต้องใช้แท่นดีดเข้าวงนะ ไปนู่นเลยแล้วกัน ไปตายเอาดาบหน้า เชี่ยแย่แล้ว ไม่น่าหิวเลยเฮ้ยเน็ตปิงด้วย เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเย็น อุ้ยเมื่อกี้ผมรอดมาได้ไงไม่รู้ เดี๋ยวนะ หาแอบก่อน โอ้ยเกือบแย่ทุกคนผมตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้นี้ เฮ้ย อุ้ยไม่ดาว ผมเหมือนล้นผมเหมือนล้น ผู้หญิงเขาก็น่าจะล้นเหมือนกัน ไม่ตาย โอเค ไม่ตาย โอเค
Killing spree.
โอเค
Spree.
เขาอยู่ในไอวอลนะ ผมอยากวางกับระเบิดมากเลย อุ้ยหล่น อุ้ยเหลือเลือด100 อ้อซ้ำก่อน ทำไมเธอไม่กดตายคนสวย ทำไมคนสวยไม่กดตายอ่ะ เอาแล้วทุกคน ผมว่า เราจะต้องเล่นซุ่มนิดนึงนะ รอเปิดทีเผลอดีกว่า ท้ายวงละถ้าเปิดตอนนี้อาจจะ มีคนมาลุมเยอะ เดี๋ยว ซ้ายมีเหรอ มือผมสั่นมือผมสั่นมือผมสั่น เหลือคนเดียวอ่ะ ไม่กล้าเล่นเลย แอบก่อนนะ เฮ้ยเหมือนจะมีคนมาเก็บศพเดิมเฮ้ย นี่ไง เฮ้ยเจ็บมากอุ้ยไม่ตาย
Killing spree.
นำระเบิดก่อน ลงแรงหน่อย โบ๊ะ อุ้ยว้าไปพอดี ข้างล่าง2ข้างบนน่าจะ1นะ อุ้ย เจ๊ โอเค ผมว่าต้องมีคน โดดขึ้นมาแบบผมแน่เลย กดอันนี้ไม่ค่อยโดน เดี๋ยวอยู่มุมดีกว่า ผมดักกับระเบิดตามมุมแล้วกัน เผื่อเขาขึ้นมา ตอนนี้วงบีบออกขวา ถ้าเราอยู่ตรงนี้อาจจะได้เปรียบอยู่ เพราะว่ากับระเบิดเราดักไว้แล้ว5ตัว5ตัว จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ตอนนี้ใต้เท้าผม1คนนะ ผมยังไม่รีบเล่น เพราะว่าคนเยอะ เดี๋ยวเขาต้องบวกกันอยู่แล้ว นี่ไงตายไปแล้ว นี่ขอยิงด้วยคนดิ อ้าว ยังไม่ลงไปเหรอเนี่ย เดี๋ยว
Killing spree.
เหลือ1-1เหลือ1-1เหลือ1-1เฮ้ยโอกาสเรามาแล้ว เพื่อนๆ <laughs> กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะ โอกาสชนะเราประมาณ 99% ผม1-1ไม่ค่อยแพ้นะ
ขอของหน่อย
อาจารย์ โอเค <laughs> ผมแชมป์ครับทุกคน โอเค เฮ้ย กด 1-4 20 คิวแชมป์ด้วย <laughs> ไม่ค่อยเล่น 1-4 เลยนะครับผมนะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกับผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้